เครื่องกันต่ออยู่ที่ผู้รักษาประตูอย่างเท่านั้นนามพนาชัยไอ7-1เหลือ7/1แล้ว11เรียบโล แล้ว11เรียบโล เอาแล้วเป็นทางด้านช่างตองช่างเอ๋ยช่างตองไหลออกมาขวา เรียบ เรียบไม่ เรียบ โลทางด้านทีมงานของพวกกันใส่หวันใส่ขวาโอ้โห เรียบไม่ได้ โอ้โห นี่แหละนาพนาชัยส่งมองมึงยังส่งไม่ตรงนี่มึงส่งแบบไม่มองซ้ายมองซ้ายมองซ้ายโอ้โห บนนอบโอ้โหเขาบอก FC เขาบอก FC เขาบอก FC นาพนาชัยจากตาดีขึ้นเอ๊ะส่งผลน้องอ้าวส่งผลน้องโอ้โห นาพนาชัยแม่ยังทำหน้าที่ได้ดีอะอาเม่นะยกยาวๆออกมาออกมาออกมาแล้วเรียบโอ้โห ยังอยู่ฮะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาไหลออกมาส่งพลน้อง โอ้ โห เรียบโล ยองโพคินยองโพคินยองคินยองคินยองโพคินโอ้โหนาพนาชัยไม่โคตรจะเหนียวโอ้โห